กระตุกเยอะพ่อกระตุกอะ
หืม
กระตุกเยอะ ติด
อยู่เหรอ
อยู่
เริ่มไปแล้วลูกจับแน่นๆนะ วัด อยู่ไหมวัดอีกกระตุกอีกหน่อยนึง อยู่ไหมรอแป๊บนึงนั่นนั่นนั่นอุ้ยอุ้ยอุ้ย วัดเลยวัดเลย ปิดหน้าลอกก่อนลูก เดี๋ยวปล่อยมันปล่อยมันวัดเลย นั่นอยู่แล้วอยู่แล้วปิดหน้าลอกก่อนปิดหน้าลอกก่อนตั้งคันขึ้นสี่ห้าองศา เออนั่นแหละ ค่อยๆลากมา ครึ่งเดียวลูก มันใหญ่ไปมันจะเข้าให้มันปลาดูดปุ๊บเข้าปากปลา ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มื้อนี้ลุงหน้าพามาเปลี่ยนบรรยากาศครับผมมาตกบอตกปลาบอครับผมเนาะมื้อนี้ลูกชายอยากมาหัดตกปลา <laughs> ลูกชายใหญ่แล้วล่ะครับผมอยู่มหกแล้วแต่ยังตกปลาบ่เป็นเลยครับผมมื้อนี้ก็เลยพามาเทหัดตกปลาครับผม ปูนเต๊ะ นั่งตกอยู่พุ่นครับผม มื้อนี้เฮามาหมาย บ่อตกปลาลงแพะครับท่านผู้ชม นี่ครับหมายนี้ครับผม คนหลายอยู่ เป็นบ่อตกปลา fishing ครับผม เป็นบ่อตกปลา fishing ครับ ผู้ใดอยากมาก็มาได้ครับผมบ่อตกปลาลงแพะ อยู่บ้านใหม่ตำบลหนองโนอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับผมหมายนี้ ค่าเบ็ดค่าละยี่สิบบาทครับท่านผู้ชม ซื้อปลาออกเนาะลุงหน้าก็บ่ได้มาโดดละพอดีลูกชายอยากตก อยู่ว่างๆก็เลยพาลูกมา ตกเล่นครับผม เต้ระวังปลามันลากลงน้ำนะลูก คันเบ็ดจมน้ำหายไปเลยนะ ต้องคอยเฝ้านะเราไม่มีเชือกผูกเหมือนเขาตอนน้อยๆลุงหน้ากับพามาอยู่ครับผม ทิ้งช่วงไปบักโดนจนใหญ่ละเป็นบ่าวละมหกแล้วสิบแปดกว่าแล้วครับผม ก็เลยอยากตกอยู่ว่างๆก็เลยพามาเล่นครับผม นี่ครับผม ยังเขินกล้องอยู่ครับพี่น้อง <laughs> รูปรอบ่ลูกชายลุงหน้า ปั้นเลยลูก หย่อนตรงข้างหน้านี้ก่อนก็ได้ให้มันล่มก่อนค่อยไปตรงโน้นลูก ไหนปั้นเหยื่อพ่อดูดิ ปั้นเหมือนที่พ่อสอนเมื่อกี้ เอาแบะๆก่อน บีบใส่ตัวเบ็ด ใส่เยอะๆสิลูก อืมใส่เยอะๆนิ้วมันไหลอยู่อ่ะโดนเบ็ดเหรอ
อืม
บี้ใส่เยอะๆให้มันหุ้มตูดเบ็ดด้วย เออแน่นๆเลยไม่ต้องกลัวมันเจ็บลูก เออ
ไม่หนูเนี่ยเจ็บ
ทำดีๆอย่าให้มันโดน ปลายเบ็ดแค่นั้นแหละ ทำให้เป็นหยดน้ำเหมือนที่พ่อบอกอะทรงหยดน้ำอะ นานละ โอเค เอาตรงนี้ก็ได้ ให้มันล่มตรงนั้นมาก่อน นี่ ตกชิงหลิวน้ำแล้วก็ ตกคันนาดินน้ำครับผมนี่ครับผม นาดินเนาะไว้นี่เนาะ จะ หมายนี้ครับผมลุงนาเคยมาถ่ายให้เบิ่งเมื่อ น่าจะเกือบสองปีแล้วครับผม คงจำกันได้ครับผม อ่ะเดี๋ยวลุ้นน้ำกันเอ๊ะ ทุนถอนทุนถอน
ทำไมมันเอียง
เพราะว่าปลามันดึงอยู่นั่นน่ะ ตกทุนใหญ่ไปก่อนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลุงน่าจะเป็นตากล้องให้ลูกชายตกได้มือนี่ อยากตกครับผม พ่อใหญ่มาก เพราะว่าอยู่บ้านเบื่อเล่นเกมแล้วเยอะหมดแล้วมั้งเพราะว่ายกดูดิ ยังอยู่โยนไปอีก โยนให้ไกลๆหน่อย นั่นแหละ เอาไหมครับผม ท่านผู้ชม ลูกชายใดแล้วทายบ่ท่าน อยู่คนละมุมกัน ตั้งคันขึ้นสี่ห้าองศา เออนั่นแหละ ค่อยๆลากมา ค่อยๆลากมา เฮ้ย สวิงเข้าไงวะเนี่ย ลากมาใส่สวิงลูก เข้าไหม
เอาละ
เอาที่คีบมาไปเอาที่คีบมา อ่ะยกมา เออหันปลาหาพ่อมองมา ไม่ต้องเดินมาอยู่เฉยๆ <laughs> นี่แหละครับผมครั้งแรกครับผมท่านผู้ชม หันหน้าดิ ตัวใหญ่ โอเคเดี๋ยวเก็บใส่ถุงครับผม เอาโยน <laughs> นี่แหละครับท่านผู้ชม ครั้งแรกหลังจากที่เขาเป็นเด็กน้อยเนาะ ก็โยนได้ซ้ำนี่แหละครับผมต้องมาฝึกกันใหม่ เปิดหน้ารอกลูกเอาไปวางไว้ที่เดิมนู่น ที่เสา เสากระชังปลานู่น พาดกระสังปลาเลย นี่พอจะบอกเวลาวางรอกมันจะได้ไม่พัง เห็นไหม ต้องวางประมาณนี้ ให้มันค้ำอยู่อย่างนี้เห็นไหม เอาดึงสายหมุนมาให้ตึง เออแล้วก็วางอย่างนั้นนั่นแหละ ดึงดูดิปลาดึงออกไหม แน่นไป อ่าโอเค ครึ่งเดียวลูก มันใหญ่ไปมันจะเข้าให้มันปลาดูดปุ๊บเข้าปากปลาเอาครึ่งเดียว เออแล้วก็บี้ให้เบ็ดทำไงก็ได้ให้เบ็ดมันอยู่ตรงกลาง นั่นแหละ ตูดเบ็ดอยู่ไหน ทำตูดเบ็ดให้เป็นหยดน้ำ ให้มันกลมๆหัวมัน เนี่ยโยนตรงหน้านี่แหละ เออ โอเค คอยดูนะ มันดึงปุ๊บหายไปเลยนะ นี่แหละครับท่านผู้ชม มาฝึกความอดทนครับผมเพราะว่าตกปลาของในน้ำครับผมบ่แม่นว่าจะกินง่ายๆบ่แม่นว่าจะได้ง่ายๆเด้อครับเด้อ คนที่ตกปลา จะฮู้ หึ อ้าว ใช่เหรอ
กี้มันดึงอ่ะ
เออเดี๋ยวรอให้มันลากลูก
เมื่อกี้มันลากเลยสายตึงเลย
รอแป๊บนึงนั่นนั่นนั่นอุ้ยอุ้ยอุ้ย วัดเลยวัดเลย ปิดหน้ารอกก่อนลูก เดี๋ยวปล่อยมันปล่อยมันวัดเลย นั่นอยู่แล้วอยู่แล้วปิดหน้ารอกก่อนปิดหน้ารอกก่อน อ่าหมุนค่อยๆค่อยๆลูก อยู่ไหม
อยู่
ไหนดูตัวปลาโอ้ยอยู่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  อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลูกอ่ะหนูก็ตักเอา
เอ้าหลุดเลย
เอาใหม่ ไม่ <laughs> เป็นไรเอาตัวใหม่ลูก
อืมไปเกี่ยวอะไรวะเนี่ย
เกี่ยวสายเอ็นเลย เวลาหนูต้องวัดให้มันแรงกว่านี้นิดนึงแต่จะแรงมากนะเดี๋ยวคันเบ็ดมันจะหักลูกเอาพอดีพอดีอ่ะพอวัดติดแล้วก็ย้ำอีกนิดนึงก็ได้ ก็จับดูถ้าคันเบ็ดถ้าสายถ้ามันกระตุกกระตุก
เมื่อกี้เห็นเห็นมันกระตุกเห็นมันกระตุก
ไม่เวลาเราม้วนมาแล้วถ้าสายมันกระตุกกระตุก เอาลองหัดปั้นเอง
บ้างอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลุงหน้าปั้นให้ก่อนเอาอันนั้นไปโยนดูลูก อ่ะตกชิงหลิวต่อ เดี๋ยวปั้นเนี้ยให้ลูกก่อนครับผม ไปไปโยนใหม่ เอามาทางนี้ เอาหมุนสายเข้ามา ให้พอตึงๆแล้วค่อยดึงสายเปิดหน้ารอก พอให้วางให้วางรอกยังไง เอ้ยหลังนี้กินแล้วเร็วๆๆเอามาไว้ๆ หลังนี้กินแล้วครับผม แล้วมันเริ่มกระตุกแล้ว นั่งลงดีๆเดี๋ยวหัวทิ่มลูก ถ้ายืนอย่างนั้นมันจะหน้ามืด นี่แหละ ลุงหน้ากับกลัวจะเป็นครับไปแอบเบิ้งเขาเอาสมัยก่อนเนาะ สามสิบกว่าปีที่แล้วนะปลากินอยู่เห็นไหมกระดกกระดกอยู่นะ เพราะทุ่นมันนอนเนี่ยถ้าปลากินมันจะรู้ง่าย นั่นเห็นไหม นั่นนั่นนั่นเริ่มละเริ่มละ เริ่มแล้วลูก เตรียมเลยนะ เตรียมเลยนะ เตรียมเลยนะถ้ามันวิ่งมุดน้ำวัดเลยนะ นั่นนั่นเอาละเอาละเริ่มไปละ เริ่มไปแล้วลูกจับแน่นๆนะ เริ่มไปแล้ว วัด อยู่ไหมวัดอีกกระตุกอีกหน่อยนึง กระตุกอีกหน่อยนึง อยู่ไหม โอ้ได้หนึ่งได้มันแล้วครับผมลูกซ้ายอยากมัน เอาค่อยๆยกขึ้นมาตั้งคันค่อยๆดึงคันเบ็ดขึ้นมาแล้วก็ถือสวิงเองมือซ้ายถือสวิง เอาสวิงเอาเอาค่อยๆลูก ตั้งคันไว้พยายามตั้งคันไว้แล้วค่อยๆลากปลาขึ้นมาเอาสวิงจุ่มน้ำก่อน เออสวิงจุ่มน้ำแล้วก็เอาปลามาใส่ สวิงจุ่มน้ำ นานเอาอีกหน่อยอยู่ยัง จับดีๆ เอา gripper มา เออเขาอยากมั่นครับท่านผู้ชมได้มั่นแล้วมือนี้ <laughs> สมอยากแล้ว ระวังเบ็ดนะลูก ดูก่อนว่าเบ็ดมันอยู่มุมไหนของปากปลา เอาเอาอ่ะยกขึ้นมา เอาหันมาให้พ่อหาพ่อ หันหน้ามาทางนี้ เออให้ปลาอยู่แนวนั้นแหละ โอเคเลย เดี๋ยวพ่อปลดให้เนี่ยวิธีปลดอ่ะ ดันขึ้นไป ไม่ได้เอาครีมมา
กี่โมงอ่ะ
มันต้องเอาครีมมันจะดึงง่าย ดึงสายออกไปลูกให้มันหย่อน ตอนนี้ปลากำลังยิงอยู่ไม่ต้องไม่ต้องดึงสายดิอย่าไปดึงหน้ารอกไม่เกี่ยว ดึงสายออกไปอย่างเดียว เออนั่นแหละให้มันนอนอย่างนั้นแหละ ทีนี้ถ้าสายตึงเมื่อไหร่ปุ๊บก็วัดได้เลยแสดงว่าปลากินแล้ว คอยดูนะถ้าสายตึงอีกรอบเนี่ยแล้วก็อย่าลืมปิดหน้ารอกก่อนวัดนั่นเตรียมจับเตรียมเตรียมเตรียม สายไปแล้วท่านผู้ชม จับคันยกขึ้นมาเตรียมพร้อม หย่อนสายไป อ่าพอ ถ้าดึงรอบนี้ก็วัดได้เลยลูก ไปแล้วไปแล้ว ถึงไหม ดูสายครับท่านผู้ชม มันลากไปไกลแล้วเนี่ยพ่อว่าเดี๋ยวดูอีกรอบนี้วัดเลยลูก
มันปิดหน้าหรอ
ปิดเลยเตรียมสวนเลย
เฮ้ย
อ่ะขยับไปเรื่อยละขยึกขยึกไปเรื่อยละ สายเริ่มไปละ เริ่มไปละเริ่มไปละเริ่มไปละ เริ่มไปละตึงยัง เห็นไหมครับสังเกตปลายคันครับท่านผู้ชม
รีบวัดไป
อยู่ไหมล่ะ
ไม่อยู่
อ่าไม่อยู่มันไม่หลุดเหยื่อหมดไปเลย หมุนเข้ามา อยู่ไหม ไม่อยู่ละ
เดี๋ยวแล้วด้วย
เริ่มมันแล้วครับท่านผู้ชม จับดีๆ เออใกล้ๆก็พอ อ่ะหมุนหน้าลอกลูกเปิดเบรก ไปละไปแล้วลูก เริ่มไปละเห็นไหม อ่ะนะทุนไปแล้วนะ เมื่อกี้มันนอนอยู่ เอา ลองเบิ่งดิท่านผู้ชม นั่นย้อนกลับแล้วเอาไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ลองเบิ่ง อยากลองครับผมมือนี้เลยพามาจัดเลย ลองเบิ่งดิคันเดียวสามหลังเอาจะเอาคันไหนก่อนเอา ทุนตั้งเลยนะระวังนะลูกเดี๋ยวมันลากตกน้ำเลยนะ
พ่อ มาอีกแล้วพ่อ
อืม
มีกระตุกกระตุกอยู่
เตรียมเลย เตรียมเตรียมเตรียม
ยังยัง
เตรียม
ไปทีไปที
นี่มันทุนใหญ่ครับผม
ไป อ่ะ
ยังกินอยู่
ไป ปุ๊บ เอ้านิ่งเฉย
หมดแล้ว
ฮะ ไป ดึง ดึง
วัด โอ้โห
เออกระตุกแล้วพ่อกระตุกอะ กระตุกแล้ว ติด
อยู่เหรอ
อยู่
เฮ้ย เฮ้ย เอาช่วยตัวเองเร็ว อ่ารุ่นต่อครับผม ครั้งแรกของเขาเนาะ หืม
คันนู้นวิ่ง
คันนู้นวิ่งก็เอาชิงหลิวขึ้นก่อนเดี๋ยวมันจะตกน้ำ หืม เออให้มันลากลอกลอกร้องเลยปี๊ดเลยค่อยวัดลูก มันตึงแล้วนิ้วเรามันกระตุกยึกๆไหม
ไม่
ถ้างั้นหนูก็ปล่อยสายนอนแล้วก็ถ้ามันตึงก็วัดสวนเลย ถือคันไว้
พ่อ
ทุ่นเนี่ยมันจะไปก่อนเนี่ย เมื่อกี้มันตั้งแล้วเห็นไหมปลากินน่ะ ให้เขาเบิ่งคนเดียวสามคันเลยครับผม นั่นนั่นทุ่นมุดละ อุ้ยรีบวัดเต้ เอาไหม ครับท่านผู้ชมลุงหน้ากำลังเก็บของอยู่ตั้งคันขึ้น เอาสวิงมาตัก กำลังเก็บของพอมันคำแล้วครับผม ให้น้องเขาอยู่ผู้เดียว เอาทำช่วยตัวเองเด้ ฝึกไปลูกจะได้เก่งๆเอาสวิงรอเออนั่นแหละเรียบร้อยเอา gripper นี้ ดูเบ็ดก่อนหันหน้ามาทางนี้ถือคันเบ็ดดิเดี๋ยวคันเบ็ดหัก ถือคันเบ็ดมาทางพ่อนี่ ดูเบ็ดก่อน
มันเอาเข้าลึกอ่ะ
เดี๋ยวเข้าลึกก็อย่าไปจับมันเดี๋ยวพ่อบอกเอง เอาเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนนะถือคันเบ็ดยกขึ้น หันหน้าตรงนี้ลงมายืนตรงนี้
เดี๋ยวพ่อมี
จะเอาอีกไง
ได้ ได้อีกสักตัว
มานี่
ถ่ายรูปให้ด้วย
เดี๋ยวพ่อส่งให้
เนี่ยเครื่องหนูถ่ายเลย ถ่ายให้หนูกันเลย
ดินถึงบ่อดิ
อย่าให้เห็นเท้านะเห็นครึ่งตัวพอนะ
มันไม่เป็นไร
เดี๋ยวยัง
เอาพ่อถ่ายที่นี่มา ถอยไปอีก ถอยไปอีกหน่อยนึง
ใหญ่กว่าแขนหนูอีกอะ
ใหญ่กว่าใช่ไหม
ใหญ่กว่าแขนหนูอีกอะ
ครับท่านผู้ชม
สามตัว
มื้อนี้ก็ถือว่ามาฝึกลูกชายประสบความสำเร็จครับผม เอาแค่สามโตกับพ่อครับผมพ่อได้อยู่ได้กินเนาะเดี๋ยวไปกับข้าวกินให้ลูกเฮ็ดกับข้าว สามแต้มครับผม หมายนี้ครับผมเนาะมาตกได้ม่วนได้สนุกครับผมเปลี่ยนบรรยากาศกันได้อพี่น้องเด้อโอเคเดี๋ยวเขาจะเก็บของกลับบ้านขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมติดตามคลิปต่อไปครับเดี๋ยวลุงหน้ากับลูกชายกลับบ้านกันครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยสวัสดีครับอ่าบ๊ายบายครับผมโชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกคน ได้มันแล้วครับผมมื้อนี้สมอยากที่เขาอยากมา <laughs> ติดตามคลิปต่อไปเด้อ ว่าลุงหน้าสิไปหาอยู่หากินทางใดครับผมมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันเนาะ